มันบ่ทันตาย โอ้ ปลาโด
ปลาตอง บัดนี้ปลาตอง
ปลาโดค่ะ ปลาโดค่ะ
ปลาตอง บัดนี้ปลาตอง ตองต้องมี
ปลาตองค่ะ
ปลาขาวอีไทย
โอ้ อันนี้ปลาขาวอีไข่ค่ะ
ขาวอีไทยแม่ไข่
อันนี้ปลาขาวอีไทยแม่ไข่
ตัวนี้
โอ้
อันนี้จับแล้วเหรอ เอาลงตัวหน่อย โอเค โอเค
โอ้ ปลานี่ไง ปลายังนี่
ปลาตะเพียน
อันนี้ปลาตะเพียน
มันมีปลาตัวดำๆ
มีปลาคาบของบ่จ้า
อยู่หม่องใด อยู่อันนี้หรืออันนี้
นั่นน่ะ อยู่นั่น
โอ้ อันนี้ปลายังฮะ อันนี้ปลาสลิด อุ้ย <laughs> ปล่อยลงไปของเก่า
ปลากา
นั่นแหละเลือกออกซะละกะละมัง
ได้ปลาที่แปลกๆ ตัวมีหนวดอยู่ไส
เอามา มาเถิด
เนี่ย ผู้ใดอยากกินตัวใดก็เลือกเอาตัวนั้นได้บ่นี่
เราบ่อยู่ เขาบ่คัดบ่ได้บ่
เราบ่อยู่นะ เราบ่แล้วบ่ทั่วให้มันเราขึ้นมาอีก โอ้ยค่ะ คัดปลาค่ะ เขาเอิ้นว่าแบ่งพูด
คัดปลาก่อน
เอาคัดก่อนบ่ โอ้ บ่ทันแบ่งพูด
แม่น
โอ้ คัดปลาจ้ะ
ปลาดำๆ อยู่ไส
อยู่ในนั้นแหละ
ปลาตัวที่มีหนวดตัวแปลกๆ ก็โม มันแปลกอีหลีอันบ่ เธอจังสงสัย คัดนี่คือคัดตัวน้อยตัวใหญ่
ใส่เนาะ บ่คัดปลา คัดประเภทปลา
อ๋อ คัดประเภทปลา
ยายจอนเราต้องเฮ็ดจังซั่น
อ๋อ เราต้องเฮ็ดคือยายจอนเฮ็ด
ปลาคือปลาต่างหาก ปลาของปลาขาวอีไทยมีจักโตก็ต้องได้เท่ากันจังซี้นะ
อ๋อ โอ้ ปากกา ปากกา
ปัน ปัน เอาเนาะ
เอาเนาะค่ะ
เฮ็ดเนาะพูดของอันแต่ตุ้ย
โอ้ อันนี้
นี่บ่ ดำๆ นี่บ่
ปลาหมอคางดำหรือเปล่านี่
อันนี้ปลากาตัวนี้นะ
โอ้ นี่ปลากา ไม่ใช่ปลาหมอคางดำนะคะ
อันนี้เหรอ
เดี๋ยวมันก็สิเห็นเอง อันนี้เขาเอิ้นว่าปลาหน้าแหลม
ปลาจน ปลาจน นี่ดอก แต่ทำ เอ้ย
นี่ นี่ นี่เลยบ่ เห็นแต่หางนี่บ่ โอ้ ว่าปลาอันนี้คือกัน
นี่
นี่ก็ใส่ได้
บัดนี้คัดแล้วเราก็เอามาใส่สามอย่าง
อ๋อ เราสิคัด มันสิได้ มันสิได้คือกัน
เออ เราว่าเฮ็ดจังซี่มันจังยุติธรรม
อ๋อ จังยุติธรรม
สลิดไว้พุ่น
ปลาแม่น้ำทวนจ้า
ใส่เนาะ ใส่เนาะ
เช้านี่ให้ปอปันมาเล่นนำ น้อง น้อง น้องจะไปไหนพุ่นล่ะ
วิถี
เต็มที่เบิด
วิถีชาวบ้านค่ะ เอาเหอะ เอาเหอะ
ไปไหนน้อง ไปไหน
อยู่ไสตัวที่มีหนวดอยู่นี่ คือนั่นเห็นแต่ ว่ามันโดดลงน้ำไปหม่องเก่าแล้วบ่
ไปไหนน้อง
อันนี้ใส่ใส่เนี่ย
ตัวนั้นมันใหญ่กว่าหมู่นะ
นี่เด้ อีไทยอยู่นำกัน
อันนี้อีนาง
ปลามีหนวด อยู่ไสเนาะ ปลามีหนวด
ปลาอีไทย ปลาอีนาง
ปลาหนวดตัวดำ
ว้าว โอ้โห
ปลาเค็งบ่
เออ ยังว่าน่ะ
กากา
อันนี้ก็ปลากาจ้า มันคือเป็นกลมๆ ตุลุดีนะ
ย่านถืกกันกลาง โอ้ ถืก
ปลากา
มีปีกไหม
เออ มันอยู่นี่มันเตื้อน ควายมันเที่ยวอยู่พุ่นบ่มี
โอ้ กล้องเธอคือถ่ายรูปงามกว่าฉัน <laughs> กล้องถ่ายรูปงามแต่
จับได้แล้วนะ
ปล่อยมันลงไปที่เดิม
จับเลยว่าพูดสมัย โอ้ จะจับพูด
โอ้